แกะกล่องรอรีวิวอีกหนึ่งคู่ XTEP แต่ อันนี้ผลประกอบการ อันนี้ เจ็ดเดือนเจ็ด เอ๊ะ ใช่ใช่นี่เจ็ดเดือนเจ็ดเขาก่อนจะมาถึงเนี่ยมันใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แต่แนน Qingyun XTEP Qingyun ครับ เรารีวิว Qingyun Light ไปแล้วใช่ไหมอ่าผมก็คาใจไงมี มีอีกรุ่นหนึ่ง Qingyun ใช่ไหมก็เลย ไปสั่งมาเลยลองดูนะครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ จุดที่มันต่างเลยเนี่ยชัดๆเลยคือมันมีคาร์บอนครับคู่นี้ Qingyun Light ไม่มีคาร์บอนนะแต่ถ้าเป็น Qingyun เนี่ยมีคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็ เนี่ย เนื้อโฟมใช้ Xtep Ace เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องนิดนึง อ่า แต่ Qingyun Light เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากเลยนะ เออ ใส่สบายแล้วก็นุ่มแบบนุ่มไม่พอดันเด้งตอบสนองดีต่างหากอะเพื่อนๆนะ น่าแบบดีเลยอะใช้ได้เลยกับราคาที่แบบไม่ถึง สองพัน นี่ผมว่า Qingyun Light นี่ใครอยากได้นุ่มๆเด้งๆเด้งนิดๆนะไม่เด้งมากนะนุ่มๆเด้งนิดๆเนี่ย Qingyun Light เนี่ยตอบโจทย์ ก็เลยคาใจต้องสั่ง Qingyun มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ดูว่ามันมันต่างกันยังไงนะครับ โฟมต่างกันเนื้อโฟมต่างกัน Qingyun Light ไม่ใช่เนื้อโฟมแบบนี้แน่นอนนี่ใช้ Xtep Ace แล้วก็มีคาร์บอนด้วยนะ แล้วก็โฟมหนามีคาร์บอนแล้วก็โฟมหนา เป็นรองเท้า support ที่มีคาร์บอนเหรอเออแปลกดีแฮะเป็นรองเท้า support ที่มีคาร์บอนเหรอ น่าสนใจ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย สามร้อย สามร้อยในขนาดสิบอ่าในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ เดี๋ยว upper upper ผ้าเมชนะสองชั้นนะครับ แล้วก็ แต่ขอดูต่อ insole ถอดออกมาได้ ถอดมาแบบนี้โอ้โห insole นี่เดี๋ยว insole พี่ไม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 ่แบบไม่นี่เลยอะ คือมันไม่ไม่คงคงรูปอะ เอ้ยทำไมไปอย่างนี้วะเนี่ยอย่างนี้เลยไหลอย่างนี้เลย แปลกดีปกติไม่เคยเห็น insole แบบนี้นะที่แบบ คือปกติหยิบขึ้นมามันก็จะคงที่หน่อยหนึ่งใช่ไหม ไอ้นี่มัน ย้วยอย่างนี้เลยอะ เออแปลกเว้ย นะครับ เชือกรองเท้าอ่าปกตินะครับ Qingyun Made in China เก้าจุดห้า ยู เอส สองเจ็ดศูนย์ ซี เอช เอ็น Upper เป็นผ้าเมชสองชั้น แต่โลโก้ของ Xtep ไม่ค่อยชัดนะ เนี่ยโลโก้มันสีแบบจางๆอ่ะดูป่ะ เห็นไหมโลโก้มันแบบจางๆนิดนึงอ่ะ ไม่ไม่ได้เด่นชัดว่าเป็น Xtep อ่ะ เอาโซก็โอ้มาเต็ม และเอาโซหนาด้วย มาเต็มอย่างนี้ไม่พอนะหนาอีกต่างหาก เห็นไหมเพื่อนๆ อืม เจาะเอาโซนิดเดียวนะครับ น้ำหนักก็สามร้อย สามร้อยกรัม support ที่มีคาร์บอนเดี๋ยว แล้วเนี่ยเลยยัดยากเลย พอมันไม่ค่อยคงที่เนี่ยครับไอ้ไม่ไม่ไม่คงตัวเนี่ย ลำบากและชีวิต เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่าเดี๋ยวผมจะลองสวมข้างนี้ดูนะครับ ว่าถ้าลองสวมแล้วจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ยากแล้ว ข้างนี้ดีกว่า ใครเคยลองแล้วบ้างอ่ะ ใครเคยลองได้เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์บอกกันทีที่อยากรู้ นี่ต่างจากตัว Light เลยเนี่ย มีคาร์บอนด้วย แล้วโฟมคนละตัวด้วย แล้วมันต่างกับรุ่น มันจะต่างกับรุ่น ไอ้นั่นยังไง พวก สองหกศูนย์ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ยังไงเนี่ย แล้วก็มีรุ่น Chive ที่ออกมาใหม่รุ่นหนึ่งอะ ก็ใส่คาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็ใช้โฟม เอ็กซ์ สิบเอ็ด เหมือนกันหมดเลยนะครับ เออ อ่ะ เป็นรองเท้า support support แหละ เพราะว่าโฟมหนามาก หนาจริงๆ หรือกึ่ง support กึ่ง daily โอ้โห เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นด้วง บินผ่านหัวผมไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สวมละ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราลองสวมเจ้าตัว Qingyun เข้าไปแล้วที่เท้านะครับ โอ้โหแม่ feel มันแน่นเหมือนเมื่อกี้นี้เลย เหมือนคู่ที่ลองเมื่อสักครู่เลยอะไอตัว Chive เลยอะครับ feel ก็คล้ายๆกันเลย แต่แต่หนาขึ้นมาหน่อย แล้วก็อันนี้นุ่มกว่า เออ แต่ไม่นุ่มเท่ากับ Qingyun Light นะ อันนี้นุ่มกว่าที่สัมผัสนะ สัมผัสได้คือรู้สึกนุ่มกว่าเมื่อตะกี้นี้นะครับ อืม ใช้ได้นะ แล้วมีคาร์บอนด้วยนะ น่าจะ น่าจะแบบทำความเร็วได้ด้วยบ้างนิดหน่อย ใครอยากทำความเร็วได้แบบ ตอบสนองดีด้วยเนี่ย น่าจะน่าสนใจนะ น่า น่าจะจะ ตอบโจทย์เลย อืม กลิ้งเท้าก็ดี โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบเต็มๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีก็แล้วกันว่า XTEP Qingyun เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แกะกล่องรอรีวิว คู่นี้ไปละ บ๊ายบาย